สวัสดีครับเพื่อนช่องมอร์แกน แชนแนล วันนี้เชิญเพื่อนมาเดินเล่นงานวัดนะครับวัดธาตุทองนะครับ สถานีเอกมัย บี ที เอส นะครับวัดธาตุทองนะครับ ที่แรกนึกว่าแต่งานกินเจนะครับแต่เป็นเป็นงานวัดนะครับของกินของขายมากมายเลยครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนเดินเล่นงานวัดนะครับรีวิวของกินของขายครับ ให้เพื่อนได้ชมกันครับ โอ้โหตังมีอยู่ร้อยกว่าบาทเนี่ยยังไม่ได้ไปกดเลยจะพอซื้อไหมครับ <laughs> เกาลัดก็มีนะครับ หนอนต่างๆ เฟรนช์ฟรายก็มีครับน้ำมะพร้าว ลูกชิ้น
ไส้กรอกก็รอเสียบอยู่แล้วสมาร์ท ไส้กรอก
นกย่างนะครับ ตัวละยี่สิบห้าบาท น่าลองครับ งานมีหลายวันนะครับไม่รู้หมดวันไหนครับของกินนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับกล่องละห้าสิบบาทครับ น่าทานมากเลยครับ
อันนี้ได้ไหมคะ
ข้าวหลามก็มีนะครับ
ใช่ค่ะ
ใบจากข้าวหลาม
มีไซส์สองอันสามอันสี่
ไม้ไผ่ ผมก็เห็นหลายวันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงมานะครับวันนี้พอดีเรื่องนั่งรถมาก็ มาเห็นพอดีเลยก็มารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันครับ ซูชิอาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับชิ้นละ สิบบาทห้าบาทนะครับ มาล่านะครับมาล่า ดื่ม โอ้โหของกินนะครับสุดยอดเลยครับ
ได้จ้า กะปิหวานปลาร้า
ชิมได้ชิมได้นะครับมะม่วงอ่า เขาเรียกมะม่วงอะไรเอ่ย
ลองชิมดูก่อนได้นะ
ขอบคุณครับ นี่นะครับหอยทอดผัดไทยครับ อืม ไม่หวานไม่ไหวนะครับเพื่อน
ใช่น้ำไมโตเกียว
สุดยอด สุดยอดสุดยอด ตัวละห้าสิบนะครับ ยำฟรีนะ ตัวละสามห้าสามตัวร้อย ยำเลยให้เลยนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับนั่งกินได้นั่งทานได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องมา นั่งกินนั่งทานอยู่แถวนี้ครับกลางวัน ยำลูกชิ้นก็มีนะ มะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวน้ำหอมครับ
มาพิมพ์ได้เลยได้เลยจ้าลงได้เลยครับ
ซี่โครงหมูย่างนะครับ ว้าวว้าวว้าวรถด่วนก็มีนะครับรถไฟรถ หนอนอ่าตั๊กแตนนะครับ แมงสดิ้ง มีหมดเลยนะครับนี่ยำขนมจีนนะครับ สารพัดยำเลยนะครับของทานของ ผมต้องสเวย์ให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยหาเลือกทานกันครับ ปิ้งย่างก็มีนะครับขนมจีนฝั่งโน้น ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำส้มเป๊ปซี่ สี่ใบร้อยนะครับจาน ขนมปังนะครับชิ้นละสิบบาทเอง พวกเค้กนะครับเค้ก ขนมเบื้องขนมเอ่อ ไส้หวานไส้เค็มนะครับขนมเบื้อง โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็มี ฝั่งโน้นก็จะเป็นการเล่นปลาโป้งปลาเป้านะครับ
ว่ายน้ำได้ซื้อฝากลูกฝากหลานได้ค่ะว่ายน้ำได้ค่ะ
ปลาโป้งปลาเป้าเสี่ยงโชคนะครับ
ได้ค่ะว่ายน้ำได้
ตุ๊กตา ก็เหมือนงานกาชาดเลยนะครับต่างต่างจังหวัดที่มีทุกปี งานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร ตุ๊กตาไว้ปลาเป้านะครับ ปลาลูกโป่ง โซนนี้คือโซนปลาลูกโป่ง ผมขี้เกียจ
ผมนะครับสามดอกห้าสิบบาทด้านนี้เลยจ้าดอกละตัวเลยจ้า
ซ้ำดอกห้าสิบบาท เยอะแยะเลยครับเลือกปลาเอาเลยนะครับอยากได้ลูกโป่งตัวไหนเอาอยากได้ตุ๊กตาแบบไหนก็เลือกปลาเอาเลยนะครับ นี่คือชิงช้าสวรรค์นะครับล้อหมุนนะครับ คิดถึงงานต่างจังหวัดเลยนะครับกรุงเทพก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ขึ้นแล้วครับหมุนแล้วครับ รอให้ครบคนก่อนหรือเปล่าค่อยๆหมุน <laughs> นี่ก็จะเป็นบ้าน อะไรอ่ะ
แต่ว่าถ้าเขานั่งกับบล็อกก็ได้นะเพราะมันติดกัน
บ้านเด็ก มุมระบายสีจิตรกรน้อยนะครับ อยากมาฝึกฝีมือก็ มาเลือกระบายได้เลยครับ ก็มีให้ป้อนนมลูกหมูด้วยนะครับขวดละยี่สิบบาทสี่ขวดห้าสิบ อูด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 น่ารักมากเลยพันไหนไม่รู้ โยโยโย่ กำลังก็อยากกินลมเลยกำลังกินเลย ตัวนี้อ้วนใหญ่ พันอะไรไม่รู้เนี่ยหมูพันอ่ะ นี่ก็จะเป็นกระต่ายน้อย กินน้ำด้วยนะกินน้ำเป็นด้วย เดี๋ยวจะเพลินเลยนะครับ ของซื้อของกินของขายเยอะแยะเลย อันนี้เห็ดนะเนี่ย แพ็คละยี่สิบเองหนึ่งกิโลนะ เข็มทอง ถุงละยี่สิบมะละกอ มะละกอถุงละยี่สิบอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ตัวฮะยี่สิบบาทเลือกได้ครับเข้ามาดูโชว์กันได้
อันนี้ก็เป็นขิงอ่อนนะครับถุงละยี่สิบเหมือนกัน
ยิงให้หมูไม่ตกฮะลูกเดียวได้เลย
มะละกอเนี่ยก็ใครตำส้มตำก็
เล่นได้เลยครับเล่นได้กินได้เลยฮะลูกเดียวได้เลยนะลูก
เลือกเลยยี่สิบบาทนะแครอทยี่สิบบาทนะ
เอาละเอาละ เอาละหนึ่งสองสาม
พริกยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบหมดเลยนะครับแตงกวา แตงกวาก็ยี่สิบ
เอาละ
ขอโทษนะครับ มะม่วงก็ถุงละยี่สิบนะครับฟักอะไรอ่ะ อันเนี้ยเลือกได้เลยนะครับ ยี่สิบบาททุกอย่าง เอ๊ะจะกินสักอันนะครับเอาอันไหนดีเอ่ยคนน่ารักดีกว่า <laughs> หรือจะเอาโสดดี
ซึ่งลาดดีนะครับ
สั่งทำได้ครับสั่งไลน์ได้นะครับชิ้นละยี่สิบจะลองสักชิ้นหนึ่งนะครับ ครับคลิปเดินเที่ยวกิน งานวัด ย่านเอกมัยนะครับวัดธาตุทองของผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกัน จุใจเลยนะครับของกินของขายครับตรงนี้ข้างหลังผมนี้ก็เป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของผมจะได้เลือกซื้ออาหารการกิน ไปทานก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่อง มอร์แกน แชนแนล แห่งนี้นะครับ อย่าลืมติดตามกันกดกระดิ่งกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนได้ชมกันเลยนะครับ เดินกินจากเอกมัยจนถึงบ้านนะครับอันนี้ อร่อยครับ